ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปจะอ่านยุงยุงยุง <laughs> ยุง ต่อไปจะอ่านคนเกิดวันศุกร์นะคะยังไม่ครบ เดี๋ยววันเสาร์อีกวันนึง คนเกิดวันศุกร์นะคะ โอเค ระหว่างอายุนะ อายุของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ประมาณ 16 ถึง 70 16 ถึง 70 ปีนะ อ่านนานหน่อยนะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ฟังก็เข้ามาฟังเนาะ ค่ะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ระหว่างอายุ 17 18 ถึง 19 ปี พระฤหัสแทรกพระศุกร์ระยะนี้โชคลาภดีจะได้ทรัพย์สินเงินทองต่างๆตลอดจนคู่ครองและที่อยู่อาศัย ควรบูชาพระฤหัสกับพระศุกร์จะได้ลาภผล และจะบังเกิดผลดีมาก มันตัวใหญ่ใหญ่ ตัวจริงๆก็ไม่ใหญ่นะ <laughs> โอเค ต่อไประหว่างอายุ 20-21 ปีวันศุกร์นะคะ พระราหูแทรกพระศุกร์ระยะนี้ระวังจะเสียทรัพย์ และการเจ็บไข้ต่างๆ คนผิวเนื้อดำแดง คนผิวเนื้อดำ สีดำ สีเนื้อดำ จะให้โทษ คนผิวดำจะให้โทษนะ ควรบูชาพระราหู พระศุกร์จะบรรเทาลง ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ 21 กับอีก 4 เดือน พระอาทิตย์เสวยอายุ และพระอาทิตย์เสวยตัวเอง จะเจ็บไข้เสียเลือดเนื้อ และส่วนต่างๆของร่างกาย จะเสียของรักด้วยนะ หรือผู้ใหญ่จะให้โทษ ควรบูชาพระอาทิตย์ จะเบาทุเลาลง พูดถึงว่าเสียส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ไปเสริมจมูกไปทำหน้าทำตาก็ถือว่าเสียนะ เสียหรือเพิ่มขึ้น <laughs> เพิ่มขึ้น ไปทำตาสองชั้นก็ดึงหนังออกก็เพิ่มขึ้นแล้วนะ นะคะ ต่อไป คนเกิดอายุ 21 22 22 ปี 21 ไปแล้ว 22 ปี พระจันทร์แทรกพระอาทิตย์ จงระวัง จะเดือดร้อน หรือ ภายในครอบครัว จะเสียทรัพย์ แต่กลางปีขึ้นไป ต้นปีอันนี้ต้นปีไม่ดีนะ ไปกลางปีขึ้นไปจะมีโชค ทรัพย์สิน จะมีโชคลาภได้ทรัพย์สินต่างๆ ควรบูชาพระจันทร์กับพระอาทิตย์ โชคลาภจะบังเกิดผลดี ต่อไประหว่างอายุ 22 กับอีก 4 เดือน พระอังคารแทรกพระอาทิตย์ จงระวังอัคคีภัยต่างๆ อัคคีภัยทรัพย์สินต่างๆ จะเสียหาย อาจจะ เจ็บไข้หรือจากที่อยู่ ควรบูชาพระ อังคารกับพระอาทิตย์ จึงจะบรรเทาโทษ บางทีดวงไม่ดีเราย้ายที่อยู่ก็ถือว่าดีนะ ย้ายที่อยู่ก็ถือว่าดีเลย แก้เคล็ดกัน ถ้าคนไหนดวงไม่ดีนะ ต่อไประหว่างอายุ 23 ปีกับอีก 5 เดือน 22 ปีกับอีก 5 เดือน พระพุธแทรกพระฤหัสจะได้ ลาภทรัพย์สินต่างๆ สิ่งของที่เสียหายจะได้คืนมา กิจการงานต่างๆ มีผล มีสำฤทธิ์ผล ควรบูชาพระพุธ กับพระอาทิตย์ ลาภผลจะดีขึ้น ต่อไปคนเกิดวันศุกร์ระหว่างอายุ 24 ปี พระเสาร์แทรกพระอาทิตย์ จงระวังอัคคีภัยต่างๆ จะเสียทรัพย์ เจ็บไข้ต่างๆ หรือถูก โทษทัณฑ์ ควรบูชาพระเสาร์ กับพระอาทิตย์จึงจะบรรเทา ต่อไป คนเกิดวันศุกร์ระหว่างอายุ 25 ปี พระฤหัสแทรกพระอาทิตย์ ระยะนี้จะได้ทรัพย์สิน คู่ครอง มีชื่อเสียง คู่ครองมีชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระฤหัสกับพระอาทิตย์จะบังเกิดผลลาภผลดีมาก ต่อไประหว่างอายุ 26 ปี พระ ราหูแทรกพระอาทิตย์ ระวังทรัพย์สินและสิ่งของต่างๆ จะเสียทรัพย์ จะบาดเจ็บ จากของมีคม หรือเป็นความกับญาติผู้ใหญ่ หรือเป็นความกับญาติผู้ใหญ่ ควรบูชาพระราหูกับพระอาทิตย์จึงจะดี ต่อไประหว่างอายุ 27 ปี 27 ปี พระศุกร์แทรกพระอาทิตย์ระยะนี้ลาภผล กิจการงาน มีทางได้มากกว่าทางเสียนะ มีทางได้มากกว่า จะได้บุตรบริวารคนรัก ชื่อเสียงเกียรติยศดี ชื่อเสียงดี ควรบูชาพระศุกร์พระอาทิตย์ โชคลาภจะดีขึ้น จะดีมากเลยนะ ต่อไประหว่างอายุ 28-29 ปี คนเกิดวันศุกร์นะ พระจันทร์เสวยอายุและพระจันทร์เสวยตัวเอง ระยะนี้ โชคลาภกิจการงาน มีผลดีมาก ได้รับสิ่งของต่างๆ มีคนสรรเสริญเยินยอ ควรบูชาพระจันทร์โชคลาภจะดีขึ้น บูชาพระจันทร์อย่างเดียวนะ ระหว่างอายุ 30 ปี ต่อไประหว่างอายุ 30 ปี พระอังคารแทรกพระจันทร์จะร้อนใจเสียทรัพย์สินต่างๆ จะมีคนใส่ร้าย ให้ได้รับทุกข์ ระวังอาวุธ ระวังอาวุธหรือของมีคม หรือย้ายที่อยู่อาศัย ควรบูชาพระอังคารกับพระจันทร์จึงจะบรรเทาลง ต่อไประหว่างอายุ 31-32 ปีกับอีก 4 เดือน พระพุธแทรกพระจันทร์ระยะนี้โชคลาภได้ผลดี ผลงานทุกอย่างได้สมดังปรารถนา และจะได้คู่ครอง และชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระพุธ พระจันทร์ จะบังเกิดผลดียิ่งขึ้น ต่อไปสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ 33 ปีกับอีก 8 เดือน 33 ปีกับอีก 8 เดือน พระเสาร์แทรกพระจันทร์ระยะนี้ผู้ใหญ่จะให้โทษ ทำให้เสียทรัพย์ จงระวังอัคคีภัย สิ่งของต่างๆจะเสียหาย อัคคีภัยสิ่งของต่างๆจะเสียหาย ควรบูชาพระเสาร์ จึงจะดี ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ 34 35 36 ปีนะคะ พระฤหัสแทรกพระจันทร์ ในระยะนี้จงระวังสิ่งของต่างๆจะเสียทรัพย์ จากที่อยู่อาศัย และคนผิวขาวเหลือง เป็นผู้นำมาให้ ควรบูชาพระฤหัส กับพระจันทร์ภายหลังจะเกิดผลดี จะมีโชค จะเกิดลาภผลดีจะมีโชค ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ 37 38 ปี พระราหู แทรกพระจันทร์ระยะนี้จะเสียทรัพย์สินต่างๆ สิ้นวิบัติ ผู้ใหญ่จะโทษ ผู้ชายผิวดำและผู้หญิงขาวจะทำให้เดือดร้อนเป็นอันมาก ควรบูชาพระราหูกับพระจันทร์จึงจะบรรเทา ค่ะ ต่อไป คนเกิดระหว่างอายุ 39 40 41 ปีนะ พระศุกร์แทรกพระจันทร์ระยะนี้จะได้ลาภสินจะได้ลาภสิ่ง ทรัพย์สิ่งของ <laughs> พูดยากจัง จะได้ลาภทรัพย์สิ่งของ จะได้ลาภทรัพย์สิ่งของต่างๆนะ การงานทุกอย่างได้ผลดี มีคนอุปถัมภ์ อุปการะ ได้ที่อยู่อาศัย ควรบูชาพระ ศุกร์กับพระจันทร์ โชคลาภจะดียิ่งยิ่งขึ้นนักแล <laughs> มีนักแลด้วยนะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์ระหว่างอายุ 42 ปี พระอาทิตย์แทรกพระจันทร์ระยะนี้ลาภผล น้อย ได้ลาภผลน้อยนะ มีแต่ทางเสีย และเดือดร้อน นานาประการ ควรบูชาพระอาทิตย์ พระจันทร์จึงจะบรรเทาลง ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ 43 ปี พระอังคารเสวยอายุ และพระอังคารเสวยตัวเอง ระยะนี้มีแต่ศัตรู ทรัพย์สินต่างๆจะเสียหาย ทำกิจการงานมีผลน้อย ศัตรูคนผิวเนื้อดำแดง ควรบูชาพระอังคารจะดีขึ้น บูชาพระอังคารนะคะ จะดีขึ้น ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ 44 ปี พระพุธแทรกพระอังคาร ระยะนี้ ลาภผลพอมีทางได้ดี มิตรสหายเป็นผู้นำมาให้ มิตรสหายเป็นผู้นำมาให้ ควรบูชาพระพุธกับพระอังคาร โชคลาภจะดียิ่งขึ้น เอานั่งไปนั่งมาเอียง ต่อไประหว่างอายุ 54 45 ปี ไม่ใช่ 45 นะ 54 ปี เฮ้ย 45 ปี พูดช้าชุดนั่นจัง 54 ปีนะคะ <laughs> พระเสาร์แทรกพระอาทิตย์จงระวังจะเดือดร้อนใจ เพราะ บุตรภรรยาและเจ็บป่วยต่างๆ หรือ ที่อยู่อาศัยจะเดือดร้อน ควรบูชาพระอังคาร พระเสาร์พระอังคารจึงจะบรรเทาเบาลง ต่อไป อายุระหว่างอายุ 46 ปีกับอีก 4 เดือน 45 46 46 ปีกับอีก 4 เดือน พระฤหัสแทรกพระอังคารในระยะแรกมีลาภผลบ้าง แต่ภายหลัง จะมีผู้หญิงทำให้เดือดร้อน ควรบูชาพระฤหัสกับพระจันทร์จึงจะบรรเทาลง 46 กับอีก 4 เดือนนะ ทำผู้หญิงทำให้เดือดร้อนนะคะ ต่อไประหว่างอายุ 47 ปี พระราหูแทรกพระอังคาร จงระวังเคราะห์ จงระวังเคราะห์ ให้มากหน่อย และจะเสียของที่ตนรัก จะเสียของที่ตนรักนะ เจ็บไข้ จากที่อยู่อาศัย ควรบูชาพระราหูกับ พระอังคาร จึงจะดี ต่อไประหว่างอายุ 48 ปีกับอีก 6 เดือน คนเกิดวันศุกร์นะคะ พระศุกร์แทรกพระอังคาร ระยะนี้จะเสียทรัพย์สิน โชคลาภต่างๆ ประกอบกิจการงานได้ผลดียิ่ง ควรบูชาพระศุกร์ กับพระอังคาร จึงจะเกิดผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไประหว่างอายุ 49 ปี พระอาทิตย์แทรกพระอังคาร ระวังจะจากที่อยู่ เดือดร้อน ด้วยบุตรภรรยา คนผิว ดำแดงจะพูดคำส่อ เสียด ส่อเสียด น่าจะเสียดเสีย ส่อเสียด <laughs> เขาพูดอย่างนี้นะ ส่อเสียดทำให้รำคาญใจ น่าเป็นจะเป็นเสียดสีทำให้รำคาญใจ บางคำก็ผิดเหมือนกันนะ ที่อ่านมาที่เขาเขียนไว้อะ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระอังคาร จึงจะบรรเทาลง นะ 49 ผิวเนื้อแดง ผิวเนื้อดำแดง ต่อไประหว่างอายุ 50 ปี พระจันทร์แทรกพระอังคาร ระยะนี้ ดีมีโชคลาภ ลาภผลทุกอย่างจะส่งผลดี และสิ่งของต่างๆที่เสียหายไป จะได้คืนมา ควรบูชาพระจันทร์กับพระอังคาร ลาภผลจะเกิดขึ้น ต่อไประหว่างอายุ 51 52 ปี 53 ปี 51 52 53 ปีนะ 3 ปี ลูกค้าเข้าแล้ว เพิ่มครับ <laughs> ลูกค้าเข้าแล้ว พระพุทธเสวยอายุและพระพุทธเสวยตัวเอง ระยะนี้ โชคลาภดีตลอดกับชื่อเสียงเกียรติยศ ผลงานทุกอย่างจะประสบผลดีมาก ควรบูชาพระพุทธกับ พระพุทธจะมีลาภผลดี ขออนุญาตแป๊บนึง ลูกขายของอยู่ ขออนุญาตแป๊บ <laughs> เดี๋ยวมา
น้องปลื้มอะไรครับ
มาแล้วค่ะ <laughs> หยุดช่วง <laughs> แม่หมอสมัครเล่น ขาดช่วงเลย ถึงไหนแล้ว 41 42 51 52 ปีเนาะ ถึง 53 ปี จบแล้วเนาะนี้เนาะ แล้วก็มาต่อระหว่างอายุ 54 55 ปีนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ ทิ้งช่วงไปนิดนึง ขอโทษ <laughs> ขอโทษค่ะ 54 55 ปีนะคะ พระเสาร์แทรกพระพุธ จงระวังคนที่มีอำนาจ คนที่มีอำนาจใส่ความให้เดือดร้อนใจ ทำให้เสียทรัพย์และสิ่งของที่ตนรัก และคนผิวดำเป็นศัตรู ยุง คนที่มีอำนาจใส่ความให้เดือดร้อนจะ ทำให้ชื่อเสียง จะทำให้เสียทรัพย์สินสิ่งของที่ตนรัก และคนผิวดำแดงเป็นศัตรู ควรบูชาพระเสาร์พระพุธจึงจะดี ต่อไประหว่างอายุ 56 57 58 ปี วันศุกร์นะคะ พฤหัส แทรกพระพุธระยะนี้ไม่ควรเดินทางไกลจะเกิดอันตราย อยู่ยังบ้านเรือนจะดีมีโชค อยู่ยังบ้านเรือนจะดีมีโชคดี ทำธุรกิจมีผลน้อยทุกอย่าง มีคน อุปการะช่วยเหลือ ควรบูชาพระฤหัสกับพระพุธ จะดีมากขึ้น ต่อไประหว่างคนเกิด วันศุกร์ ระหว่างอายุ 59 60 ปี พระราหูแทรกพระพุธระวัง พระราหูแทรกพระพุธระหว่างคนดำแดงเป็นศัตรู นี่ทำไมระวัง ต้องระวังนี่เขาเขียนระหว่างดูดิ ระวัง คนดำแดงเป็นศัตรู ทำให้เสียทรัพย์ เสียของที่ตนรัก อันบ้านเรือนจะมี อันบ้านเรือนจะเสียหาย จะจากที่อยู่อาศัย ควรบูชาพระ ราหู กับพระพุธ จึงจะบรรเทา ต่อไประหว่างอายุ 61 62 63 ปีนะ พระราหูแทรกพระพุธ ไม่ใช่ขอโทษ 61 62 63 ปี พระศุกร์แทรกพระพุธ ไม่ใช่พระราหูนะ ระยะนี้มีลาภดีมาก ญาติมิตรสหาย เป็นผู้นำลาภมาให้ จะได้ทรัพย์สิ่งของต่างๆ ควรบูชาพระ พุธ จะมีโชคดี จะมีโชคดียิ่งยิ่งขึ้น ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ 64 ปี 64 ปีนะ ยกขึ้นหน่อย มองต่ำ พระอาทิตย์แทรกพระพุธ จงระวังเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นจะ สูญเสียของที่ตนรัก เนื่องจากคนผิวเนื้อดำแดงเป็นเหตุ ควรบูชาพระอาทิตย์และพระพุธจึงจะบรรเทา ต่อไปคนเกิดระหว่างอายุ 65 66 ปี 65 66 ปีนะ พระจันทร์แทรกพระพุธ จะได้ทรัพย์สิน จะได้ทรัพย์สิ่งของต่างๆ จะได้ทรัพย์นะ จะได้ทรัพย์สิ่งของต่างๆ และชื่อเสียงเกียรติยศอันดีงาม ดีมาก ได้ข้าทาสบริวารรับใช้ ควรบูชาพระจันทร์กับพระพุธจะดีขึ้น 2 ปีนะ ได้เกียรติยศชื่อเสียงอันดีงาม ได้ข้าทาสบริวาร ควรบูชาพระจันทร์กับพระพุธจะดีขึ้น ต่อไปคนเกิดวันศุกร์อายุระหว่างอายุ 67 ปี พระ อังคารแทรกพระพุธ ระวังจะผิดใจกับญาติมิตร ภรรยา หรือ เสีย หรือเกิดความเสียทรัพย์สิน สิ่งของต่างๆ ระวังผิดใจกับญาติมิตร ภรรยา ญาติมิตรก็ใช่ญาติของภรรยาเนี่ยเนาะ หรือเกิดความเสียหาย เสียทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ ควรบูชาพระอังคารกับพระพุธจึงจะบรรเทา ต่อไปอันสุดท้ายแล้วนะ แค่ 69 ปีนะ วันศุกร์นี่นะ วันศุกร์ระหว่างอายุ 68 ปี พระเสาร์เสวยอายุ พระ และเสวยตัวเอง พระเสาร์เสวยอายุและเสวยตัวเอง จะ จงระวังเจ็บไข้ใส่ในส่วนต่างๆของร่างกาย เสียทรัพย์สินต่างๆ ควรบูชา พระเสาร์จะพ้นภัย เสียทรัพย์สินส่วนต่างๆ จะเจ็บไข้ ในส่วนต่างๆของร่างกาย ก็เสริมความงามไงคะ เสริมความงามไปเลย แล้วจะพ้นเลย ส่วนของร่างกาย เสริมจมูก ทำตาสองชั้น <laughs> ทำตาสองชั้น ดึงหน้า ก็ดีแล้วนะ ก็พ้นภัยนะ ถ้าทำอย่างเงี้ย วันบูชาพระเสาร์จะพ้นภัยนะ วันศุกร์ อันนี้วันศุกร์ได้ 69 ปีเองนะ มันก็มีแก้เคล็ดส่วนมากเสวยตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เสวยตัวเอง มาสังเกตดูนี่เนาะ ถ้าเขาบอกว่า นี่พูดถึงเรื่อง แก้เคล็ดเนาะ ย้ายที่อยู่ก็ได้ ถ้าเขาย้ายที่อยู่ ถ้าดวงไม่ดีให้ย้ายที่อยู่ ย้ายที่อยู่หมายถึงเราไปย้ายไปอยู่ที่ นั้นก็ได้ที่ ไปเที่ยวก็ได้นี่ ไปโรงแรม ไปพักโรงแรม หมายถึงย้ายที่อยู่ ไป ท่องเที่ยว หมายถึงย้ายที่อยู่ ถ้าการประสบอุบัติเหตุก็ไปซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมอะไรก็หมายถึงว่านั่นก็คือ นั่นก็แก้เคล็ดได้นะ นั่นก็คือแก้เคล็ดแม่หมอก็เคยอธิบายให้ลูกค้า ให้ลูกค้าฟัง ให้แก้เคล็ดอย่างเงี้ย ถ้าแก้เคล็ดนะ ถ้าจะเสียทรัพย์สินนี่ก็เอาสตังค์ใส่กระเป๋าเก่าๆสักหน่อย เลยอายุเราไปสักหน่อย เราโยนทิ้ง หมายถึงอันนั้นก็ถือว่าเสียทรัพย์แล้วนะ แก้นี่คือแก้เคล็ด ถ้าเพื่อนๆ ไม่ดีก็คือแก้เคล็ดได้นะคะ โอเค อันนี้ก็หมดแล้วเนาะ วันศุกร์เนาะ เดี๋ยวจะเหลืออีกวันเดียวก็วันเสาร์ วันเสาร์ วันนี้จะ <laughs> งั้นก็แค่นี้ก่อนเนาะ วันเสาร์นะ เดี๋ยวต่อวันเสาร์นะคะ วันศุกร์ก่อน เดี๋ยวจะต่อวันเสาร์ โอเคค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ